สวัสดีค่ะนี่พี่ป้อมนะคะพี่ป้อมชื่อธัญลักษณ์สุขมากค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสมบูรณ์สุขมากครับเฮียโปครับ เริ่มทำธุรกิจส่งออกครับเมื่อก่อนผมก็ตัดทุเรียนขายทั่วไปอะครับ ทีนี้ที่ว่าพอดีบังเอิญเฒ่าแก่เขามาติดต่อให้ทำมันเป็น ความโชคดีของเราอะเนาะ เราก็เลยทำตรงนี้มา
ก็พี่ป้อมทำลุงใช่ไหมคะแล้วพี่ป้อมได้ออกไปตัดสวนทุเรียนตามที่ต่างๆเราก็เลยเหมือนเป็นความฝันเราอะเอ๊ะเราทำส่งออกเราก็เลยเอ๊ะอยากมีสวนเป็นของตัวเองเพื่อที่จะได้เอาทุเรียนของตัวเองอะมาส่งออกจะได้แบบเรารู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงใช่ไหมเราก็ได้แบบ ทำสวนตัวเองอะให้มีคุณภาพที่ดีเพื่อการส่งออกเพราะเราทำส่งออกอยู่แล้วเราก็เลยไปซื้อสวนทุเรียนแล้วก็ปลูกมาได้กี่ปี5 ปีเนาะ
ตอนนี้รวมแล้วก็7 ปีปีนี้ละ
ประมาณ7 ปีอะค่ะ
7 ปี
ช่วงแรกๆลองผิดลองถูกนะ
ลองผิดลองถูกครับ
เพราะว่าใช้มาหลายตัวมาก
ซื้อเยอะอันไหนเขาบอกดีใช้หมด
ซื้อเยอะ ใช่ใช้หมด
แต่ผลที่ได้มันไม่ได้เท่าที่เสียไง
แต่แรกก็กลัวเหมือนกันไม่กล้าเปิดใจเพราะว่าเอ๊ะจะดีหรือไม่ดีเราก็เลยลองก่อนพอลองมารู้สึกว่า มันปีนี้ไม่ค่อยร่วง ที่จะมันไม่ค่อยร่วงเพราะปีที่แล้วร่วงเยอะมากเลยทุเรียนอะร่วงเยอะมากพอปีนี้มันไม่ร่วงแล้วใบก็สวย มันผิดตากว่าปีที่แล้วแล้วก็ผลมันก็สวยรูปทรงก็ใช้ได้สวยอะ
ใช่
แล้วก็ดกขึ้นกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
ก็เมื่อปีที่แล้วเราเปรียบเทียบเราใช้ปุ๋ยใช้ยานะหมดประมาณ
ใช่
1.5 ล้าน แต่ปีนี้เราหันมาใช้ทรานส์ฟอร์มเนี่ยหมดประมาณ 600,000 บาทเองอะ
ครึ่ง เริ่มทำใบแล้วก็ มาใช้ตัวปรับดินด้วยนะคะสภาพดินอะ สภาพดินแล้วก็มาเริ่มสูตร1ก่อนทำใบแล้วก็มาเป็นสูตร2เพื่อจะทำลูก ก่อนหน้าปีแล้วน้อยมาก
ปีที่แล้วมันเราไม่ได้ใช้ทรานส์ฟอร์มครับมันร่วงหล่นเยอะฮะมันเหลือประมาณ40
เยอะ
ตันครับ
น้อยมาก
ปีนี้น่าอยู่ประมาณ130 ตันครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูทุเรียนนะคะของที่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ทรานส์ฟอร์มนะคะว่าเกรดส่งออกเป็นอย่างไรนะคะ
มาดูกันเลย
มาดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะรูปทรงนะคะ รูปทรงต้นนี้สามารถส่งออกได้เป็นเบอร์ AB เยอะทั้งต้นเกือบทั้งต้นเลยค่ะ
ทั้งต้น ก็ว่าได้
เบอร์ C จะน้อยมากเบอร์ C ก็ประมาณ
ประมาณเนี้ย
เนี่ยค่ะ
น้อยมาก
น้อยมากค่ะลูกง่ายไหมต้นเนี้ย100 กว่าลูกแต่เบอร์ C น้อยมาก
ต้นหนึ่งจะมีไม่ต่ำไม่เกิน4 ลูกเองเนี่ยต้นนี้
ไม่เกิน4 ลูกเองต้นหนึ่งส่วนมากไหมทรงสวย
ดูได้เลยเนี่ย ทรงจะสวย
ภูสวย2 โลถึง6โลเนี่ย
ภู
ที่เราจะทำส่งออกนะคะเขาจะใช้2โลถึง6โลแล้วก็ภูค่อนข้างจะ3ภูครึ่งใช่ไหม 3ภูเม็ดอะ
เนี่ย น้ำ ใช่น้ำหนักดีมาก
น้ำหนักก็จะดีค่ะ
ตอนนี้เราเคยไปวัดเมื่อวานนะฮะว่าได้ 37%
37% ค่ะ
ครับ 37% นี่จะว่าเนื้อเรายังไม่ได้เข้มจริงเท่าไหร่นะแต่ว่าแป้งเราดี
แป้งเราดีค่ะ
แป้งเราได้ไป37แล้วเกินนะเกินที่มาตรฐานส่งออกไปแล้ว
ใช่มาตรฐานส่งออก 32% แต่เราไปวัดแป้งได้ 37% แล้วค่ะดีกว่าแป้งน้อยสิคะเพราะว่าการส่งออกเข้า 32% ใช่ไหมคะถ้าแป้งน้อยไม่ถึง แป้งไม่ถึงทุเรียนมันก็จะไม่มีความหวานมัน
มันจะเวลาสุกแล้วมันจะกินออกเปรี้ยวอะฮะ
มันจะไม่อร่อยอะค่ะ
ไม่อร่อยของคนอื่นที่เอาลูกค้ามาส่ง
ที่ไม่ได้ใช้ทานฟอร์มอะนะ
ของเขา ที่ไม่ใช่ทรานส์ฟอร์มของเขาแก่กว่าเรานะผมเด็กมองไงก็แก่
สีอะ
แต่สีเหลืองกว่าเราแต่เปอร์เซ็นต์แป้งได้28แต่ของเราสีจางกว่าของเราได้37
สีของเนื้อทุเรียนนะคะที่เจาะมาค่ะ
เนื้อทุเรียน ของเราแป้ง
เปอร์เซ็นต์จะแตกต่างกันมากเลย
จะสูงกว่ามาก
ที่เราใช้ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มว่าเปอร์เซ็นต์แป้งดีอย่างไรนะคะ
ลูกนี้ผิวดูผิวสดเขียวเลยนะครับ
ลูกนี้น่าจะอยู่ประมาณกี่โลคะ
3 โลกว่าครับ
3 โลกว่า ผิวเนี้ยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งสูงถึง 37% ที่เป็นที่อื่นของลูกค้าบางทีสีเนี้ยเอามาวัดอ่ะ28 29 เอง
37แล้วครับ มัน 28 29ยังไม่ถึงแต่ของเราเกิน
ไม่ถึงแต่เราเกิน เฮ้ยเป็นผู้
เนี่ยไหมเสียงได้ยินเสียงดังกวบไหมแป้งดี
เนี่ยก็แป้งดี
ลองชิมดูมันจะหวานเลย ออกหวานแป้งดีอ่ะเนี่ย ดังกวบกวบ
แค่แป้งนะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะ
เดี๋ยวให้น้องลองชิมดู
ดู ลองชิมดูเลยว่ารสแป้งที่สวนเรามันจะขนาดไหนลองชิมดูเลยครับ
แป้งเป็นยังไง หวานมัน แป้งหวานมันหรือยัง
เจ๊ลองชิมไหม ให้เจ๊ลองชิมดูที่ของเจ้าของ เป็นไง เป็นไงอ่ะ
มันแล้ว หวานมันละเริ่มหวานมันละน้ำหนักดีมากค่ะ
เนี่ยช่วงนี้น้ำหนักเราดีมากแป้งเราสูงอ่ะ
คือแป้งเราสูงน้ำหนักก็ดี
น้ำหนักมันอยู่ที่แป้งนะ
ใช่
ถ้าคุณทำแป้งได้น้ำหนักก็ดี
ใช่
จากลูก3 โลมันจะเป็น3 โลครึ่งก็ลองคิดดู โล130 บาทจะเพิ่มเงินไปอีกลูกละ65 บาท
ก็อยากจะให้เขาลองหันมาพิจารณาทรานส์ฟอร์มดู เพราะว่าไม่ต้องใช้หลายตัวเยอะแยะ แล้วก็จะช่วยลด ต้นทุนในเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วว่าผลลัพธ์มันก็แตกต่างจากเดิมเยอะเลย อยากให้ลองหันมาใช้ตัวนี้กันดู
ลองเปิดใจดู
ลองเปิดใจดูค่ะว่าทรานส์ฟอร์มมันดีอย่างไร เหมือนที่พี่ป้อมใช้เอง เพราะพี่ป้อมก็ส่งออกทุเรียนด้วย
confirm ครับ
confirm ค่ะ